สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ ขณะนี้กำลังอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์อยู่หน้าห้างนะครับ วันนี้มีงานรอบสื่อเวลาที่บันทึกคลิปนี้คือวัน อังคารที่ สาม กุมมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้มีงานรอบสื่อเรื่อง Onward ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ โรงหนังคือ เอส เอฟ World Cinema นะครับ พี่โอขึ้นไปรับบัตรชมภาพยนตร์มาแล้ว แล้วก็ตรงที่นั่นมันจะมีงานรอบสื่อก็คือมีศิลปินมา มีการให้สัมภาษณ์ มีดารา มีนักพากย์มา แต่พี่โอไม่ได้อยู่ร่วมงานนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะปะปนกับกลุ่มคนจำนวนมาก ตอนนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเองได้รับบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โรงที่ สิบห้า แล้วก็ ก่อนหน้าที่จะทำเปิด <laughs> ทำคลิปหัวเปิดเนี่ย พี่โอก็ได้ไปถ่ายบรรยากาศข้างในแถวแถวงานรอบสื่อมาให้ดูเรียบร้อยแล้ว เชิญชม กันก่อนนะครับ แต่ว่าในตัวงานพี่โอไม่อยู่ร่วมนะครับ เพราะว่าพี่โอจะต้องใส่หน้ากากแล้วมันมันจะไม่ค่อยถนัด คือเราไม่อยากอยู่กับกลุ่มคนเยอะๆ แต่ว่าดูบรรยากาศงานในช่วงที่คนหลงเหรงก่อนกันละกันครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนก่อนที่หนังจะฉายนะครับ เวลาประมาณ ทุ่มกว่าๆ หน้าห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ จะสังเกตเห็นผู้คนที่บางเบามาก นี่คือบรรยากาศของ งานรอบสื่อภาพยนตร์เรื่อง Onward นะครับ ของ Disney Pixar Press Screening วันนี้วันที่ สาม มีนาคม สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ งานจัดที่ เอส เอฟ World Central World นะครับ ชั้น หก หรือชั้น เจ็ด เนี่ย ชั้น ห้า ชั้น หก ชั้น เจ็ด สิ ชั้น เจ็ด Central World ครับ และนี่ก็คือเวทีที่เขาเตรียมงานแถลงข่าวนะครับ และนี่ก็คือร้านขายของที่ระลึกของ Marvel Disney มีเจ้ายูนิคอร์นนี้ด้วย ทางขึ้นชั้นเก้า นี่คือหนังสามเรื่องที่จะเข้าฉายสัปดาห์นี้ครับ
ตัวป่วนของเรื่องเลยนะฮะได้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะฮะคนนี้เดี๋ยวจับตารอดูไว้ได้เลยนะครับ
และนี่ก็ เป็นบรรยากาศ
คุณน้องยูนิคอร์น
งานแถลงข่าวนะครับ
นะฮะจรจัด <laughs> เขาเป็นสายจรจัดกินขยะอยู่ข้างนอกนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอนะฮะวันนี้สำหรับประสบการณ์การเดินพรมแดงที่ฮอลลีวูดเป็นครั้งแรกของผมและน้องนายนะฮะต้องบอกว่า อลังการงานสร้างจริงๆนะฮะแต่ก่อนที่พวกเราจะไปชมภาพยนตร์ด้วยกันอีกไม่กี่วินาทีนี้วินาทีเลยนะฮะ โอกาสนี้นะฮะผมขอเชิญท่านผู้บริหารจาก The Walt Disney ประเทศไทย
ดูจบแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Onward พี่โอได้ยินเขาออกเสียงแล้วออกเสียงว่า Onward เราก็ออกเสียง Onward มา Onward มาตั้งนานไม่เห็นมีใครแก้เลยคนที่รู้ภาษาอังกฤษไม่ไม่ยอมแก้เลยนี่ มันผ่านไปไม่รู้กี่คลิปแล้ว Onward ครับ คู่ซ่าล่ามนต์มหัศจรรย์ดูรอบสื่อจบแล้วที่ Central World เอส เอฟ นะครับ ปรากฏว่าความรู้สึกที่ได้รับจากเรื่องนี้นี่มันเกินคาดมากๆ ตอนแรกๆนี้ไม่ได้ตั้งความหวังอะไร เพราะว่านักวิจารณ์สหรัฐนักวิจารณ์ใน ไอ เอ็ม ดี บี ดอท คอม นะครับ ก็ทั่วโลกนั่นแหละ เขาให้เพียงแค่หกกว่าๆแต่ประชาชนให้เจ็ดกว่า ซึ่งเราก็เชื่อถือประชาชนมากกว่า แต่พอหลังจากดูแล้วพี่โออยากจะให้เรื่องนี้มากกว่าเจ็ดก็คือให้เป็นได้ถึงแปดเลย เพราะว่าหนังมันมีความซาบซึ้งประทับใจในมิตรภาพของพี่น้องมากๆของไม่ใช่แค่พี่น้องครอบครัวครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ เพราะว่าเรื่องเกิดจากการที่สองพี่น้องเนี่ยต้องการพบพ่อมากๆนะครับ แล้วเขาก็จำความทรงจำได้ตั้งแต่เด็กๆว่าเขามีความผูกพันกับพ่อมากขนาดไหนเขาเสียใจที่พ่อจากไป เพราะฉะนั้นเมื่อมีเวทมนต์ทำให้พ่อกลับคืนมาได้ในวันหนึ่งเขาจึงอยากพบพ่อมากไปกัน เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นหนังที่ดูแล้วประทับใจทั้งคู่เนี่ยจะต้องออกไปผจญภัยด้วยกันเพื่อที่จะตามหา ชิ้นส่วนของพ่อเพื่อที่จะใช้เวทมนต์ทำให้พ่อคืนร่างขึ้นมาได้ และในตัวอย่างเราก็เห็นแล้วว่าพ่อจะคืนร่างมาได้แค่วันเดียว เวลาก็กระชั้นชิดกระชั้นชิดเข้าไป อันนี้ไม่ได้ spoil เลย เพราะว่าเกิดขึ้นในตัวอย่างทั้งนั้น ทีนี้แหละ แต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังได้ในเรื่องนี้แล้วเราก็ได้เต็มเปี่ยมนั่นก็คือว่าเขาทำสำเร็จหรือไม่อันนี้พี่โอไม่บอก แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นในเรื่อง มันทำให้เราอบอุ่นประทับใจ และเรื่องเวทมนต์เรื่องมุกตลกต่างๆ ที่ตัวพี่ชายแปลงร่างเป็นตัวเอ่อโดนเวทมนต์ทำให้เป็นตัวเล็ก เล็กกว่าถังน้ำมัน อันนั้นเราก็เห็นแล้ว ทั้งคู่ก็ต้องหาทางแก้ไข ซึ่งมันก็เป็นความสนุกในเรื่องนะครับแล้วเรามีมุกตลกต่างๆ มุกความผูกพัน อันนี้เป็น ที่ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ ไว้จัดแสดงงานรอบสื่อมวลชนนะครับเป็นบูธของดิสนีย์พิกดิสนีย์พิกซ่าและเรื่องนี้จัดสร้างโดยทีมงานเดียวกับภาพยนตร์เรื่องอะไรนะ
บูธของดิสนีย์ อ่า
ของพิกซ่านั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว
The Incredibles ทูอ่า
นี่นี่นี่ Inside Out Out ครับ เป็นสตูเดียวกันสตูของพิกซ่า นี่ครับ นี่คือหนุ่มน้อยทอมฮอลแลนด์ของเราครับ ทอมฮอลแลนด์พระเอกสไปเดอร์แมนและนี่ก็คือพระเอก Guardians of the Galaxy แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาเสกพ่อมาได้แค่ครึ่งเดียว นี่ดูพี่น้องเขารักกันมากขนาดไหน เขามีรถเก่าๆคันหนึ่งรถคันนี้จะพาออกไปตามหาพ่อแล้วต้องบุกป่าฝ่าดงอะไรมากมายนี่ แล้วได้ไม้เท้าวิเศษนี้ทำให้จากพ่อมอบให้เป็นของขวัญตอนอายุ สิบหก ทำให้รู้ว่าพ่อนั้นเป็นพ่อมดมาก่อน คือในอดีตนี้เวทมนต์เคยมีมาในอดีตแต่ปัจจุบันนี้คนเราอยู่ด้วยความสะดวกสบายก็เลยลืมเวทมนต์ไปแต่ทั้งหมดคนทั้งหมดในเรื่องยังมีเวทมนต์กันอยู่ เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นในโลกที่ไม่ใช่โลกของเรานะครับ มันเป็นโลกของเอลฟ์อาจจะเป็นโลกคู่ขนานของเราเป็นโลกที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ครับ เราไปที่กระดานเดิมกัน พี่โอจะบอกว่าเรื่องนี้มันสนุกมากถึงขั้นให้แปดเต็มสิบได้ แต่อยากจะให้ทุกคนมาดูก็เลยบอกโดยที่ไม่ต้อง spoil อะไรนะครับ บอกได้ว่าดีมากๆ จากผู้สร้าง Toy Story สี่ และ Coco Inside Out Up สนุกมากไม่รู้จะพูดยังไงละก็ไปดูแล้วกัน แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมพี่โอก็ค่อยไปฟังพี่โอพูดในคลิปอื่นๆ อาจจะมีการ spoil บ้างในคลิป อื่นๆ หลังจากที่ดูไปแล้วประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ แต่ตอนนี้ให้ไปดูกันก่อนหนังเข้าฉายวันที่ ห้า มีนาคมนี้ครับ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ถ้าจะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกผ้าอนามัยด้วยนะครับ
ไหนอ่าลองวิธีสวมใส่หน่อยฮะใส่ที่ด้านไหนฮะ
เขาใส่อย่างนี้
อ่า
ไหน อันนี้ สาม เอ็ม นะครับ ตัว สาม เอ็ม ดูนี้เวลาใส่เนี่ยต้องปิดจมูกด้วยนะ
อ่า
อืม อย่างนี้
ป้องกันได้แน่นอนไหมฮะ
ไม่รู้ อย่างน้อยก็สบายใจครับ
อ่า
อย่างน้อยก็สบายใจสมมุติว่าเวลา ที่คนถ่ายพูดมาแล้วน้ำลายกระเด็นเงี้ยเราก็มีอันนี้กันใช่ไหม
อืม อ่าโอเค
ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดอะไรอะไรนั่นแหละไลค์วิวแชร์ด้วย ก็เพจ OKnitithep ครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับ สวัสดีครับ